ชาวสพฐครับส่วนกลางกระทรวงศึกษาธิการครับ ได้ รับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าให้ช่วยดูแลเด็กๆโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการสู้รบตามแนวชายแดนนะครับ ทางสพฐและก็ผู้เกี่ยวข้องก็ได้ร่วมจิตร่วมใจกันครับ ได้ ส่งมอบความสุขให้กับเด็กๆนอกจากกระทรวงศึกษาธิการจะจัดวันเด็กที่กระทรวงศึกษาธิการวันเสาร์นี้แล้วเนี่ยเราก็ยัง ระลึกถึงน้องๆนักเรียนที่อยู่ตามแนวชายแดนนะครับได้รับผลกระทบตามภัยสู้รบเนี่ย ไม่ได้เคยลืมเลยนะครับเราก็จัดขบวนแล้ววันนี้6คันครับจะส่งตุ๊กตาแล้วก็ขนมของกินของใช้ต่างๆไปให้กำลังใจเด็กๆไปร่วมสวัสดีปีใหม่แล้วก็จัดกิจกรรมวันเด็กในพื้นที่6จังหวัดนะครับก็คือบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบล สระแก้วและก็จังหวัดตราดนะครับ6จังหวัดวันนี้เราได้รับความร่วมมือร่วมใจจากหลายภาคส่วนบริจาคทั้งเงินทั้งสิ่งของทั้งตุ๊กตาครับวันนี้ตุ๊กตากว่า 20,000 ตัวจะขนขึ้นรถไปยัง6จังหวัดไปให้กับเด็กๆนะครับได้ รับตุ๊กตาไป กอดที่บ้านนะแล้วก็จะได้มีความสุขมีขวัญกำลังใจนอกจากจะได้ตุ๊กตาแล้วเราก็จะได้ดูแลเรื่องการเรียนการสอนให้ดีนะครับเด็กๆก็จะได้เรียนดีมีคุณธรรมและก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าด้วยนะครับกัลยาณมิตรทุกฝ่ายก็ร่วมด้วยช่วยกันครับช่วยเหลือดูแลในทุกเหตุการณ์ในทุกโอกาสนะครับเหมือนกับที่เราบอกว่าเราจะเรียนได้ anywhere anytime เป็นขวัญกำลังใจก็จะมี anywhere anytime ให้กับทุกท่านด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ได้ช่วยกันดูแลเด็กๆเป็นอย่างดีขอบคุณผู้ปกครองนะครับและขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ได้มีจิตศรัทธาบริจาคตุ๊กตาแล้วก็มีข้าวของเครื่องของกินของใช้ด้วยนะครับไปให้เด็กๆรับรองทุกบาททุกสตางค์ข้าวของทุกชิ้นถึงมือเด็กๆนะครับต้องขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
OBEC Channel.